สวัสดีค่ะ พบกับช่อง NongYhok Mobile ค่ะ วันนี้หยกจะเอาจอมือสองที่หยกสั่งมาให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็น Samsung Note เก้า นะคะ เดี๋ยวเช็ดจอนิดนึง อันนี้หน้าจอก็คือว่าจอเก่าอะเสียแล้วหยกก็เลยสั่งจอมือสองมานะคะ จากร้านออนไลน์นะคะ มาดูว่าจอมือสองที่เราสั่งมาเป็นยังไงนะคะ ใช้ปากกาได้ปกติไหม จอก็จะเปลี่ยนทั้งโครงแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือจอเปลี่ยนแล้ว ตัวนี้จอเก่านะคะ เปลี่ยนยกเคสแบบนี้เลย ยกเคสยกโครงเลยนะคะ แต่ที่สำคัญคือดูจอมือสองที่มีตำหนิก็คือจะมีตำหนิแค่ด้านข้างนิดเดียวนะคะ ต้องมองตาเปล่าถึงจะเห็น ถ้ามองในกล้องน่าจะไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเส้นสีเขียวด้านข้างนิดนึงนะคะ แต่ว่าใช้งานได้ปกตินะ สีจอสวยมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญอยู่ตรงไหนที่สำคัญอยู่ตรงนี้ ปากกาคือใช้งานได้ปกติเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ปากกาสัมผัสทุกอย่างได้ปกติเลย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่ค่ะ จอตรงที่มันมีตำหนิก็คือเป็นมุมตรงนี้นะคะ เป็นเส้นสีเขียวด้านข้างนิดเดียวนะคะ เนี่ยมองแทบไม่เห็นเลย ตัวนี้ราคาก็คือแค่พันกว่าบาทเนาะ นี่เห็นไหมคะ ที่เห็นเส้นสีเขียวตรงนี้นะคะ ด้านข้าง เป็นแค่มีตำหนิแค่ตรงนี้นิดเดียว แต่ปากกาทุกอย่างใช้ได้ปกติหมดเลยนะคะ สัมผัสดีสัมผัสไวเลย เดี๋ยวก่อนดูรหัสก่อนรหัสอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วอ่ะ สำหรับใครที่จะให้สั่งอ่ะเราก็เลยไม่ได้รับสั่งนะคะ ลูกค้าต้องเข้าไปเช็คดูด้วยตัวเอง เพราะว่าราคามันไม่เท่ากัน ตำหนิแต่ละจอมันก็ไม่ตรงกันเนาะแผลเล็กแผลใหญ่ราคามันก็เลยแตกต่างกันให้ลูกค้าเข้าไปเช็คด้วยตัวเองดีกว่านะคะ นี่ค่ะ มาดูสี คือทุกอย่างโอเคเลยอ่ะ สัมผัสไวใช้ปากกาทุกอย่างได้ปกติ คือต่างจากจอเดิม ไหมก็ไม่ได้ต่างกันเลย ตัวจอเดิมก็คือมันแตกนะมองไม่เห็นแล้วนะคะ นี่เปลี่ยนยกเคสเลย เดี๋ยวเราจะมาติดฟิล์มกันไว้เลยเนาะหน้าหลังเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น Samsung Note เก้า ค่ะ นี่ดูสีจอ ตำหนิที่เราเห็นก็คือแค่ตรงนี้แหละ เนี่ย ต้องพื้นขาวเนาะถึงจะเห็นเนี่ย ตำหนิก็จะอยู่แค่เส้นเขียวด้านข้างนิดเดียวนะคะ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสเห็นหรือเปล่า นี่ค่ะ โอเค ทีนี้เราก็จะมาติดฟิล์มค่ะ หลังจากมา test แล้วเครื่องใช้งานได้ปกตินะคะ เราก็จะมาติดฟิล์มนะคะ ตัวนี้จะติดฟิล์มหลังไว้ก่อน ติดหลังก่อนแล้วค่อยมาติดด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นฟิล์ม hydrogel ค่ะ เดี๋ยวลอกฟิล์มติดก่อน เพราะพวกนี้ถ้าไม่ติดไว้เนี่ยเคสมันจะกินนะคะ พื้นผิวของฝาหลังมันจะเป็นรอยเยอะ นี่วางลงให้ตรงแล้วเราก็ ดึงหัวดึงท้ายเลยค่ะ ติดกันหลังไว้นะคะ จะได้ไม่เป็นรอย เช็ดทำความสะอาดแล้วก็เอาฟิล์มลงได้เลย นี่ค่ะ ด้านหลังติดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดด้านหน้าค่ะ ฟิล์มของหน้าจอก็จะหุ้มมาที่ปุ่มข้างอีกทีนึงนะคะ เราถึงได้เลือกติดข้างหลังก่อน เพราะว่าฟิล์มของข้างหน้าจะหุ้มไปอีกทีนึงค่ะ เพราะเป็นฟิล์มลงโค้งจะหุ้มทั้งปุ่มเลย ค่ะแล้วเราก็มาดูด้วยนะคะว่ามุมนี้ปุ่มปิดเปิดนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงไหม ถ้าตรงเราก็รีดฟิล์มได้เลย อ่า ยกหัวท้ายขึ้นนะคะ รูดลงแบบนี้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้ก็เก็บข้างค่ะ ข้างก็จะหุ้มไปข้างหลังเลยนะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่จะหุ้มให้มันลงสนิทเราต้องลอกอีกชั้นหนึ่งออกก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ไม่ค่อยเก็บตาม นี่ค่ะ ทีนี้ติดแบบนี้มันก็จะกันขอบข้างเราด้วยนะคะ ไม่ให้เป็นรอยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงเลนตรงนี้ก็เอาออกด้วยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นฟิล์มด้านนะคะ ก็จะทึบๆนิดนึงค่ะ ก็เข้าไปเช็คดูได้นะคะ ในร้านค้าออนไลน์เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสีจอ หลังจากที่ติดฟิล์มด้านเข้าไปก็จะทึบนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งมอบลูกค้าเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ